อันนี้ห้องจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกลนะฮะ ซ้ายมือ 5212 นะครับผมรถจากอุลตร้าแมน QSY ก็เดี๋ยววันนี้พาทุกคนเก็บบรรยากาศที่สถานีรถไฟดอนเมืองบนทางยกระดับกันนะฮะ ในช่วงเย็นๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศชั้นล่างนะครับผม ของสถานีรถไฟดอนเมือง ก็จะมีบันไดเลื่อนลงมานะฮะ ข้างล่างก็จอดรถได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ในชั้น2ก็จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วตามป้ายเลยนะครับผมเดินวนกลับไปหน่อย นี่เห็นแล้ว อันนี้ห้องจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกลนะฮะ ซ้ายมือส่วนขวามือก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงเขาก็จะแยกกันนะครับผมก็สามารถซื้อตั๋วกับตู้อัตโนมัติก็ได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นชั้น ที่3ของ รถไฟทางไกลนะหรือเรียกกันว่าง่ายคือชั้นที่2นั่นแหละเพราะว่าชั้นที่2จริงๆแล้วเป็นชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นของสถานีดอนเมืองนะฮะ ถ้ามาอยู่ชั้นนี้เราก็จะเห็น สนามบินดอนเมืองก็จะเห็นเครื่องบินนะครับผม ก็ถ้าใครชอบมาถ่าย เครื่องบินขึ้นลงก็ถ่ายได้เลยนะแถวนี้ ตอนนี้ 18:10 น.นะครับก็จะมีขบวนรถเที่ยวขาร่องนะฮะ เป็นขบวนรถเร็วที่112จากเด่นชัย ก็ล่าช้านะครับวันนี้จะเข้าจอดที่สถานีรถไฟดอนเมืองนะทุกคนนะครับ ขบวนรถเร็วที่112นะครับผมเด่นชัยปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็เลี้ยวมาแล้วนะฮะ
กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Bang Sue Grand Station
รถจักรเป็นอาร์สตอมนะฮะ
is arriving at platform 7. Please stand clear of the platform edge.
เป็นหมายเลข4225ทำขบวนนะ โอ้โห เสียงเบรกเขาดุดันมาก เบรกทีนิสนั่นขี้หูกระเด็นเลยทีเดียว
โปรดทราบ ที่นี่ สถานีดอนเมือง ขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่ 7 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 112 รับส่งผู้โดยสารต้นทาง สถานีเวียงชัย ปลายทาง สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากรถ ท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไป สถานีบางพลี บางพลี
สถานีต่อไปปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็เป็นขบวนรถเปล่านะครับผมส่งลพบุรี
สถานีเชียงใหม่ ผู้โดยสารที่เดินทางไปกลับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของสัมภาระของท่าน
รถด่วนพิเศษขบวนที่9นะฮะอุตราวิถี
ไปรอการโดยสาร สลาหกครั้ง ขบวนรถเที่ยวนี้ จะจอดรับส่งผู้โดยสาร สถานี รังสิต อยุธยา ลพบุรี นครสวรรค์ พิษณุโลก ศรีสะอาด เวียงชัย นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน ปลายทาง สถานีเชียงใหม่
ชานชาลาที่ 6
เขาก็จะให้ผู้โดยสารขึ้นมารอนะครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ก่อนที่ขบวนรถจะเข้าจอดเทียบ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษ
สถานีดอนเมืองประมาณ
อุตราวิถีขบวนที่
20 นาทีได้นะฮะ
9 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์
ไม่เกินนั้นนะฮะประมาณ 10 กว่านาทีนี้แหละ
ปลายทางสถานีเชียงใหม่ มีตั๋วโดยสารแล้ว นำสิ่งของและสัมภาระไปรอใช้การโดยสาร
รถด่วนพิเศษขบวนที่ 9 นะครับผมอุตราวิถีกรุงเทพเชียงใหม่ ก็เป็นขบวนรถนอนพิเศษ CNR นะฮะ5212 นะครับผมรถจากอุลตร้าแมน QSY 18:52 นาทีโอ้โหเป๊ะมากครับเรื่องเวลา
โปรดทราบที่ สถานีที่ 6 ขบวนรถเร็วขบวนที่ 9 รับส่งผู้โดยสารต้นทาง สถานีกรุงเทพเชียงใหม่ มีตั๋วแล้ว
ก็เป็นขบวนรถนอน CNR นะฮะ
โปรด
พ่วงกันยาวๆเลยทีเดียว
ทราบ นำตั๋วแล้วไปรอรับส่งผู้โดยสารสถานีรังสิตอยุธยา
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 9 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ มีตั๋วโดยสารแล้ว นำสิ่งของและสัมภาระไปรอพบการโดยสารที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ
รถด่วนพิเศษขบวนที่ 9 นะฮะ